NIA เดินหน้าสร้างชาติแห่งนวัตกรรม เปิดรับสมัครรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2568 ปลุกพลังนวัตกรทั่วไทย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยด้วยพลังแห่งนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประกาศเปิดรับสมัครผลงานเข้าร่วมการประกวด รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2568 หรือ National Innovation Awards 2025 เพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านนวัตกรรมของประเทศไทยสู่เวทีระดับสากล โดยมีเป้าหมายในการยกย่องเชิดชูผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นและมีคุณูปการต่อการพัฒนาประเทศ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้สังคมไทยในทุกภาคส่วน ตระหนักถึงคุณค่าของการนำนวัตกรรมมาใช้เป็นเครื่องมือ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และความยั่งยืนของประเทศในระยะยาวค่ะ
การแถลงข่าววันนี้เป็นการแถลงข่าวเรื่องการประกวดรับสมัครนะ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2525 นะซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 21 ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะที่สนใจ แล้วก็คิดว่าตัวเองมีนวัตกรรมดีๆ เป็นองค์กรนวัตกรรมนะสามารถส่งของท่านเข้ามาประกวดได้ เพราะว่าปีนี้แน่นอนที่สุดนะครบรอบ 20 ปีปีที่แล้ว ปีนี้ปีที่ 21 ก็อยากจะเห็นนวัตกรรมดีๆของคนไทยที่ส่งเข้ามาประกวดค่ะ รางวัลทั้งหมดนะแบ่งเป็น 4 ด้านนะคะ ก็คือด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้านผู้สื่อสารนวัตกรรม แล้วก็ด้านองค์กรนวัตกรรม ซึ่งแต่ละด้านก็จะมีcriteria ย่อยเป็นตามไซส์ของขนาดองค์กร แล้วก็แน่นอนที่สุดนะฮะถ้าผู้ชนะเลิศในแต่ละด้านในแต่ละ category ที่เราบอกไว้ ท่านจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติที่สูงที่สุดก็คือพระรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมนะซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของนวัตกรรมไทยแล้วค่ะ แน่นอนที่สุดนะคุณสมบัติของผู้เข้ามาสมัครแน่นอนที่สุด ถ้าเป็นด้านเศรษฐกิจนะก็จะมีเรื่องของผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น แล้วโดยแบ่งเป็น category ข้างในก็คือ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แล้วก็รายย่อยนะซึ่งอันเนี้ยท่านสามารถจะส่งใบสมัครเข้ามาได้ แต่ถ้าเป็นด้านของสังคมและสิ่งแวดล้อม ก็จะมีตั้งแต่องค์กรขนาดใหญ่ขนาดกลาง ขนาดย่อมรายย่อย แล้วก็เป็นเรื่องของ NGO นะหรือองค์กรไม่แสวงหากำไรหรือวิสาหกิจ เพื่อชุมชนก็สามารถสมัครเข้ามาได้ ถ้าเป็นด้านของผู้สื่อสารนวัตกรรมนะก็มีcriteria ที่เป็นเรื่องของบุคคลธรรมดาหรือกลุ่มบุคคล กับอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของนิติบุคคลที่เป็นผู้สื่อสารนวัตกรรม ส่วนด้านองค์กรนวัตกรรมอันนี้หลากหลายมากนะถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ขนาดกลาง ขนาดย่อมหรือรายย่อย หรือเป็นองค์กรภาครัฐ หรือเป็นรัฐวิสาหกิจก็สามารถสมัครได้ ฉันจะเห็นว่าทั้ง 4 ด้านก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ท่านสามารถเข้ามาสมัครได้ ก็สามารถดูรายละเอียดได้นะในเว็บไซต์ award.nia.or.th ค่ะ ปีนะเราก็คาดหวังจะมีผู้สมัครจำนวนมาก ซึ่งทุกปีก็สมัครมากจริงๆ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะกว่า 6,400 กว่าผลงานเข้ามาประกวด ฉะนั้นทุกปีเราจะมีคนเข้ามาประกวดประมาณสัก 500ถึง600 ใบสมัครที่เข้ามา ก็อยากขอเรียนเชิญท่านว่าไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณนะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วคนที่เก่งที่สุดเท่านั้นที่ได้รับรางวัล แต่ที่เหลือท่านจะได้รับการเรียนรู้ ได้รับการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ไม่แน่นะท่านอย่างที่ท่านเมื่อกี้ท่านก็ฟังอยู่แล้ว บางท่านอาจจะไม่ได้รองชนะเลิศในปีที่ผ่านมา แต่ในอนาคตไม่แน่ท่านอาจเป็นผู้ชนะเลิศก็ได้ ฉะนั้นนวัตกรนะอยู่ที่การที่เราสร้างความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ฉะนั้นต่อให้วันนี้ได้รางวัล อนาคตถ้าไม่ทำอะไรต่อ คนอื่นก็แซงขึ้นมาเสมอ ฉะนั้นเราอยากให้สิ่งเหล่านี้เป็น dynamic และเป็นพลวัตในการทำนวัตกรรมในองค์กรของท่านค่ะ
อยากเชิญชวนนะครับทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของSME Startup องค์กรขนาดใหญ่ครับรวมถึงองค์กรทางภาครัฐ แล้วก็ไม่แสวงหากำไรด้วยนะครับ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติเป็นรางวัลนวัตกรรมที่สูงที่สุดนะครับ ที่เราจะเป็นเชิดชูเกียรติให้กับองค์กรของท่าน ก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับ
นี้เราก็ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ก็ปิดรับสมัครในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ทุกองค์กรนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ที่มีนวัตกรรมอยู่ในองค์กรและใช้องค์กรและใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยเรียนเชิญสมัครนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็อยากทิ้งท้ายนะคะ ท่านอยากจะรู้ว่านวัตกรรมของท่านดีแค่ไหน ส่งเข้ามาประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะ ผ่านแพลตฟอร์มอะไรนะคะ แพลตฟอร์ม NIA นะ award.nia.or.th แล้วพบกันนะคะ